เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง COPTER COPY กันอีกแล้วนะครับและแน่นอนครับวันนี้เรามาตกหน้าดินกับเพื่อนคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะครับผม
เวลาโก้เล่นกับเรียนดู มากินดี
ตอนนี้เพื่อนผมก็กำลังคุยกับ พี่พี่พี่น้าน้านะเป็นน้าตกปลานะครับผมที่มาอยู่จุดเดียวกันนะครับ
ได้บ้างแล้ว
ก็สนิทกันพอสมควร
รู้ใจนู่
ถ้าเสียงภาคผมโบ๊ะโบ๊ะบ้างบ้างแบบนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เนื่องจาก ตัดต่อตอนกลางคืนนะครับ เสียงก็อาจจะแปลกๆไปนิดนึง ต้องใช้เสียงให้ระมัดระวัง สักนิดหน่อยนะครับผม สิ่งที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นนี่ก็คือแบบเพื่อนผมให้น้าเขาดูนะว่าเออขนมปังต้องใส่ยังไงนะครับ ก็เป็นขนมปังจาก อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมลืมไปแล้วนะครับผม ก็ให้น้าเขาดูก่อนนะว่าเออขนมปังต้องใส่เยอะมากแค่ไหนนะ ก็คือน้าเขาแนะนำนั่นแหละ แบบช่วยนะครับผม เนื่องจากน้าก็มีความชำนาญมหากาพย์ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็น้าก็เหมือนจะพาคันเป็ดมาหกคันนะครับผม
ตีออกไปหน้านู่นนะอย่าตีหน้านี่เดี๋ยวหน้านี่แกมาแกตีจะร้องมันทุ่มตีจะนู่นเลยทุ่มไม่ต้องยอด ไอ้เล็กเออไอ้เล็กเออ ไอ้เล็ก ไอ้เล็กตีเหล่านี่ตีนะ เออได้ตัวลูกผมมีว่า
นี่นะครับผมก็กำลังเข้าสู่การปั้นเหยื่อเลยนะครับผม ปั้นเหยื่อเตรียมตกปลานะครับ และห่อสีชมพูที่คุณเห็นนี่ก็คือ มันระเบิดจากค่ายฟินฟ็อกนั่นเองที่เพื่อนผมซื้อมานะผม มันระเบิดเนี่ยเหมือนจะแบบ เป็นของหรูเลยนะครับ ที่แบบปลากินดีมีระดับในนี่ก็คือเหยื่อปั้นนั่นเองนะครับผม เอาละครับผมและนี่ก็คือจังหวะได้ปลานั่นเองนะครับผม ไปดูกัน
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวตัวใหญ่
ถือว่าตัวใช้ได้
เอาไปเอาไปตั้งเลยเอ้ยมันกินมันซะด้วย
เออได้
เรียมเรียม
เออของดีจริง เดียวตัวแรกแต่ละท่านผู้ชมไหม
น่าจะเอะใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ พูดง่ายๆคือไม่มีฝา เพิ่งไปซื้อน้ำมา
เอาเพื่อนได้ตัวเลยเหรอ ท่านผู้ชมคิดว่าตัวอะไรอะ
ตาอะไรมาเป็นก้อแล้วแหละตุ้ม
สภาพที่เพื่อนผมนั้นได้วัดคำนวณท่านผู้ชมคิดว่าเพื่อนผมได้ตัวหรือได้กอสาหร่าย <laughs> มาให้ท่านผู้ชมเดานะฮะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ
มาเลยมาเป็นโก้มาเป็นโก้เลย
มาออกเที่ยวกันเห็นเพื่อนผมบอกว่าไปหานมควาย ถ้าเท่าวันมีหลัก
เนี่ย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  หนุ่มควายเนี่ยไอ้ตะวันยังไงเนี่ย อันน่ะด้วยอันน่ะน่ะ อันมุน
โอเคแล้วเราจะเอายังไง
เอิม ไม่ได้ดีว่า
เนาะ
ฮ่าเลยฮ่าเลย
แล้วก็นอน
นอนเลย
เออใจได้ โอเคมันหาอะไรมาปิดไว้นะเนี่ยเพื่อน ป้องกันปลาตายเหรอ
เดี๋ยวมันกลับดาวก่อนถึงเวลา นี่เลยเอามาเอาขึ้น
โอเคภาพอาจจะเขย่าฟันหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเคมุ่นเร็วๆนี่คือคำเตือน
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ทำไม
เพราะว่าอย่างที่เออนะ
ถ้าไม่แคบก็ท่าลาย
เออ ขันกูยิงขันชุ่งเลยเบะเบะเบะ
อืมติดแล้ว
นี่ติดได้แล้วแล้ว เป็นเงินอีนี้อันน่ะติดปักโบไปบัว
ลอยติดมาว่าทำไมโฟมมัน <laughs> อันมันหายไปวะ อ่าซึ่งก็เอาอีกคันนี้ขึ้นกัน
อ่ะมาเดี๋ยวนั่นเหมือนกันนะเดี๋ยวเองเอาของเองมาตั้งขาด้วยนะเดี๋ยวเรา หาเลยจ้า
โฟมมันหายแบบนึงเหรอ โอเคคำแนะนำคือใช้โฟมอันเล็กๆเท้าขี้ตา หาลองใช้ดู หืม กะปิตำมือ
ไม่ไหนใจมึงกับเดียวขึ้นเลย เฮ้ย ไม่ติดแบบ
ติดสาลาย
อู้เป็นโคเลย
อ่ะ
อืมนึกว่าป่าจ้าหลกจัง
ทำไมช่วงนี้มีแต่สาลายวะ
อัดกันกินวะ
ช่วงนี้มีแต่สาลายวะท่านผู้ชม
เอามีดมาดิที่เจ้า มีดก็เผื่อนะ เอามีดมาเอามีดมา
ครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปทำเอ้ยเราจะไปทำอะไรวะ
เสื้ออาหาร
โอเคเหมือนจะไปซื้ออาหารปลาที่บ่อลุงพนมนะครับผม มีป้ายกำกับไว้ อย่างดี วอต
เอาสายยาวกู เอาบ่บ่ เอากับเดือไปอะแกดิ
ซื้ออาหารปลาดุกมา ดูโซนแล้วโหเพิ่มแบบนี้มันจะได้ไหมเนี่ย
เจ็บ
เอาขึ้นนะ
เอาขึ้นเนอะ
เออเอาขึ้นมาเปลี่ยนเยอะ
เอาขึ้นในเม็ดใช่ไหม
ไม่น่าแม่ต้องก็ดูก่อนว่าในมันน่าจะลายไปเลย เอาอันที่มาไม้แล้วอะไรพวกนี้ อันที่ไม่มีแล้วขึ้นนะ อ่ะมาเปลี่ยน เปลี่ยนสูตรเหยื่อแล้วท่านผู้ชม เป็นไรวะเพื่อน
เหนื่อยร้อนรีบร้อน
อ่าแล้วก็เกี่ยวข้าง ปลาขยันกระโดดนะครับ
ดีด ว่าละครับ ไปหยุด รอเมี่ยงจะไปตีจะเป็นเงินวนเนาะ ไปเหรอ ตีมาปลอมมาเลย
อืม มันต้องตรงตีเงี้ยอยู่ไปดูทรง
เปิดหน้าเราก่อนเลยเหรอเออไปตกเปิดกันนะ ติดมาว่า ติดแย่ แต่เปล่าตัวไม่เยอะ
บอกคุม
อะไรนี่กี่ก้มหัวดี
กี่คมเหรอ
เอเลยแล้วไอ้นรกเนี่ย เริ่มกินมันซะด้วยกินลูกเลยนี่
อืม
แต่ว่าอย่าดี เอา เจ็บบอ
อืมรสชาติที่คุ้นเคย ยิงกินยิงแห้ง
ไม่จัดนี่คือดำปัน
ไม่ลอง
เออดึงไปเลยดึงไปเลย รอม
อ๋อยัง ยังไม่ได้เปิดที
ไปคนละทางเลยเพื่อน
ตีมาตั้งกันนี่
ก็มีหมอ
นี่ได้ใช่ไหม
ลงไปเลย
เอาละครับผมและหลังจากเหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พายุตกหนักนั่นเองนะครับผมทำให้ผมนั้นไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้เนื่องจากฝนตกอะเนาะก็โทรศัพท์ ปกติก็ไม่กันฝนอะไรมากมายนะทำให้ผมไม่กล้าที่จะถ่ายคลิปเนื่องจากกลัวโทรศัพท์จะ พังเอานะครับผม ในช่วงนั้นก็จะชื้นๆนะครับทำแบบชุ่มๆเลยฝนตกชุ่มๆทำให้ ถ่ายคลิปไม่ได้นะครับเลยไม่มีคลิปนะครับ สำหรับคลิปแล้วก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับคงหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกสนานนะครับ ก็ เรดี้บาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลายเอ๋ย